สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับวันชาติสวีเดนนะคะ Den 6 juni är Sveriges nationaldag. Den 6 juni är Sveriges nationaldag. แปลว่าวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ เป็นวันชาติสวีเดนนะคะ Då ska vi fira Sverige. Då ska vi fira Sverige. ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะ เราจะเฉลิมฉลองนะคะ ฉลองให้กับประเทศสวีเดน Det är en helgdag och de flesta som jobbar är lediga. Det är en helgdag och de flesta som jobbar är lediga. มันเป็นวันหยุดและคนส่วนใหญ่ที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะหยุดกันในวันนี้นะคะ lediga แปลว่าว่างค่ะ ถ้าหลายคนก็ lediga ถ้าคนเดียวก็ ledig เช่น ฉันว่างวันนี้ jag är ledig idag นะคะ แล้วก็ helg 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 แปลว่าวันหยุดนะคะ ออกเสียงเป็น helg helg นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ